เราจะคิดได้คือหนึ่งนะครับมีสัญญาณแทรกเข้ามา สัญญาณอาจจะมีสัญญาณกวนนะครับดูที่ balance เสียงนะตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับมันนิ่งเห็นไหมฮะด้านบน เนี่ยแถบด้านบนนะครับ ดูนี่ เห็นไหมฮะแถบด้านบนสีดำมันจะนิ่งคือ ถ้ามันไม่นิ่งเนี่ย มันน้ำหนักมันจะขีดตัวขีดของมันเนี่ยจะลดลงต้องไหมฮะมันจะไม่สม่ำเสมอนะครับแล้วให้สังเกต นะครับสีดำสุดขีดเดียวตรงนี้นะครับที่อยู่มุมสุดเลยนะครับ ครับถ้าสัญญาณมันไม่นิ่งนะครับสีดำสุดนี้มันก็จะกระพริบกระพริบคือมันเหมือนไปไม่สุดสัญญาณมันมาความแรงมันไม่พอครับ นะครับถ้ามีสัญญาณแทรกก็จะเป็นอย่างนี้หรือเพื่อนๆเดินไปไกลจากระยะ ของที่มันจะรับได้เนี่ยสัญญาณมันตกเนี่ยตรงนี้ก็มันก็จะแสดงสถานะเหมือนกันว่าสัญญาณตกตกขาดขาดหายหายนะมันไม่นิ่งนะครับเพื่อนๆต้องเช็คตรงนี้นะครับไม่งั้นเพื่อนๆเอาไปใช้งานเนี่ย เราบันทึกเสียงเนี่ยเสียงมันก็จะดังขาดขาดหายหายครับกุกกักกักมันเสียงอะไรแทรกอันนี้แล้วแต่อาการว่าเราไปไกลเกินไปหรือสัญญาณอะไรมันกวนหรือมันกวนกันเองนะครับให้เพื่อนๆเลี่ยงนะครับปรับ channel นะครับอย่าลืมปรับ channel อาทิเช่นนะตอนนี้ ผมแนะนำให้ตั้งความถี่ช่องสัญญาณเนี่ยให้ห่างกันนะครับ สมมติมันตั้งได้10 channel ใช่ไหมครับ <coughs> เราก็อาจจะตั้ง channel 1เป็น ณตอนนี้ผมตั้งเป็น5นะครับ ก่อนหน้านี้ผมตั้งเป็น channel 1 กับ channel 2นะครับซึ่งความถี่มันเบียดกันนะครับมีการกวนกันของสัญญาณนะครับ แต่ ผมก็เลยปรับเป็น channel 1 เป็น 005 นะครับ channel 2 เป็น 009 นะครับให้ห่างกันหน่อยแล้วก็ ที่สำคัญคือให้เช็คครับให้เช็คความถี่ดูว่าความถี่มันนิ่งไหม ที่สำคัญคือให้เช็คตรงนี้เลยนะครับเพื่อนก็ลองเลื่อนดูนะครับบวกลบเนี่ยนะครับเหมือนเดิมครับคือการบวกช่องสัญญาณไอ้ตรงปุ่มขาวๆตรงนี้นะฮะสองปุ่มนี้ครับ นะครับมันตัวปรับเพิ่มลดของช่องสัญญาณนะครับเพื่อนๆลองปรับตรงนี้ดูนะครับหลายคนจะคือเอาไปใช้แล้วปรับตรงนี้ไม่เป็นนะครับวันนี้คงเข้าใจแล้วนะครับว่าทำยังไงให้สัญญาณมันนิ่งนะครับผมจะให้ดูว่าสัญญาณ เวลาสัญญาณมันไม่นิ่งเป็นยังไงนะครับณตอนนี้ เห็นไหมฮะณตอนนี้เนี่ย มันขีดด้านบนมันจะนิ่งเลยนะครับสังเกตดู ไหมฮะมันจะนิ่งเลยนะครับผมจะลองปิด สวิตช์ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ อะไรเกิดขึ้นครับ ขีดสีดำด้านบนแถบมันหายไปนะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะมันจะเหลือขีดขีดเดียวนะครับคือสัญญาณมันไม่มีนะครับสัญญาณไม่มีมันเหลือขีดเดียวเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเปิดแล้ว นะครับ เราเปิดแล้ว สัญญาณฮะ เราเปิดแล้วนะครับ สัญญาณมันขึ้นลงขึ้นลงนะครับมันไม่นิ่งนะครับด้านบนนะครับแถบด้านบนนะครับอย่าลืมดูแถบด้านบนนะครับมันไม่นิ่งนะครับมันก็จะเกิดเราจะเกิดปัญหาในตอนใช้งานนะครับทำให้ เสียงเนี่ยก็จะมีเสียงกวนเข้ามานะครับให้เพื่อนเช็คจากหูฟังนะครับให้เพื่อนเช็คจากหูฟังนะครับอย่าลืมให้เพื่อนเช็คจากหูฟังแล้วก็ดูจาก balance เสียงนี้นะครับเริ่มต้น setup ที่ balance เสียงตรงนี้ตรงเครื่องตัวรับก่อน นะครับแล้วไปเช็คที่หูฟังทีว่ามันนิ่งจริงไหม นะครับตอนนี้ที่บันทึกเสียงอยู่นี้ก็คืออย่างที่เพื่อนๆได้ยินนะครับว่าไม่มีการกวนอะไรนะครับ ถ้าจะมีการกวนก็คือบางครั้งเราไม่ได้ปิดเราเปิดช่องสัญญาณไว้ นะครับ แล้วเราปิดเครื่องอย่างนี้ครับ เราเปิดตรงตัวรับเราเปิดการทำงานของส่ง channel ไว้นะครับแต่อีกเครื่องหนึ่งทำงานตัวส่งเนี่ยเครื่องทำงานเครื่องนึงไม่ทำงาน มันก็จะกวนกัน นะครับมันก็จะกวนมันจะมีเสียงวีดวีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนตอนที่เราเอาไมค์ใกล้ลำโพงลักษณะนี้นะครับ นะครับ ไอ้เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับมันมีเวลาเราเอามาใกล้กันเนี่ยมันก็จะ มีวีดวีดเป็นเรื่องธรรมดานะครับของทุกไมค์ นะครับ ครับ คงพอจะเข้าใจกันนะครับคงพอจะเข้าใจมันไม่ได้ยากครับแต่หมายว่าเราไม่รู้แค่นั้นเองว่า เราจะปรับใช้ยังไง การปรับแต่ง ที่ผมแนะนำไปเนี่ยใช้ได้ทั้งรุ่น320แล้วก็รุ่นล่าสุดก็คือตัวนี้325นะครับเหมือนกัน นะครับวิธี setup หน้าจออะไรเหมือนกันหมด นะครับ setup เหมือนกันนะครับอย่าลืมย้ำนะครับผมย้ำนะครับว่า ผมเปิดทั้งสองตัวครับว่า ให้เช็ค ครับให้เช็คดู นะครับทีนะครับ ผมขออนุญาตปิด channel หนึ่งสักครู่นะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ฟังนะครับว่า ถ้าสัญญาณมันนิ่งแล้วนะครับมันจะไอตัว325เนี่ย มันจะเป็นยังไง นะครับมันจะเป็นยังไงเมื่อรับไมค์ทั้ง2ตัวนะครับ คือถ้าสัญญาณนิ่งมันก็จะมีการกวนของเสียงนะครับเสียงก็จะเข้าปกติแน่นอนจะไม่มีการกวนของสัญญาณของเสียงถ้าเราปรับแต่งอย่างที่ผมแนะนำไป นะครับอย่างที่ผมแนะนำไป เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับโดยที่ ที่ไมค์ตัวที่ผมเหน็บอยู่นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพูดนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ข้างโทรศัพท์ผมจะเปิดเพลงไว้นะครับเพื่อนๆได้ยินนะครับซึ่งโทรศัพท์จะห่างจากตัวผมไปประมาณ สัก7เมตร นะครับ7เมตรนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆบางคนถามว่า ไอ ไมค์ย่านยูตัวนี้เนี่ยส่งได้ไกลแค่ไหนนะครับหนึ่งสนามฟุตบอลสบายครับ 50 เมตรอะไรก็ส่งสบายแน่นอนนะครับผมกล้ายืนยันตรงนั้นหรือแต่ยังไงเพื่อความชัวร์ยังไงเพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมเช็ค ก่อนทุกครั้งก่อนใช้งานต้องเช็คนะครับหูฟังก็สำคัญแล้วก็ balance เสียงตรงส่วนตรงนี้การเซตตรงนี้สำคัญ นะครับเพราะถ้าเป็นแบบซิงเกิลมันไม่ต้องมายุ่งเรื่อง ไอ้สัญญาณ2ช่องที่มันจะรับนะครับตัวรับมันเป็นตัวรับตัวเดียวอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆต้องไปห่วงเรื่องสัญญาณกวนจากแหล่งสัญญาณอื่นมากกว่านะครับแต่โอกาสกวนจะน้อยมากนะครับสำหรับย่านยูนะครับน้อยมากๆเลยนะครับแต่ตัวนี้เพื่อนๆหลายคนที่ซื้อ ไปใช้แล้ว setup ไม่เป็นนะครับก็ดูคลิปวิดีโอนี้ที่ผมแนะนำไปนะตอนนี้คงจะเข้าใจแต่ถ้ามีปัญหายังไงก็ มาสอบถามกันได้นะครับแต่คงดูแล้วคงไม่มีปัญหาอะไรมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แค่บางคนไม่เข้าใจในการที่จะปรับช่องความถี่ตรงส่วนตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ขออนุญาตเอา ครับ ติด ที่กล้องก่อนนะครับตัวรับแล้วผม ก็จะ เปิดการทำงานนะครับที่ตัวรับ ปึ๊บนะครับแล้วผมก็จะทำงานที่ตัวส่งนะครับ เปิดแล้วนะครับช่องสัญญาณอยู่ที่005นะครับส่วน ที่อยู่ที่เอวผมก็009นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปวางข้างโทรศัพท์คือเอาไอ้ channel หนึ่งนะครับไปนะครับ ตอนนี้ผมก็วางข้างโทรศัพท์แล้วผมจะเปิดกำลังจะเปิดเพลง ครับ นะครับณตอนนี้ ผมก็เปิดการทำงานของ ไมค์ตัวส่งนะครับเพราะไมค์เสื้อนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับและตอนนี้ตัวรับก็กำลังทำงานอยู่ Channel ของมันเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า อยู่ที่ผมก็ Channel 009 นะครับ 009 นะครับ นะฮะ ตัวรับ ตัวส่งอีกตัวหนึ่งก็ 005 นะครับนะฮะทำงานอยู่พร้อมกันนะครับมันก็เหมาะกับการที่เราจะสัมภาษณ์หรืออะไรทั้งใช้2คนพร้อมกันอย่างนี้เหมาะมากนะครับอย่าลืมนะครับซึ่งจะหายากสำหรับ ตัวรุ่นอื่นๆไมค์ยี่ห้ออื่น ก็อาจจะมีน้อยน้อยรุ่นหน่อยนะครับหายากนิดนึงนะครับ ก็